สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ,อ๋อครับส่วนประกอบของหน้าเว็บเพจจะแบ่งออกเป็น3ามส่วนหลักก็คือส่วนที่1คือส่วนหัวของหน้าเพจซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตอนบนสุดของหน้าและเป็นส่วนที่สําคัญที่สุดของหน้าเพราะเป็นส่วนที่ดึงดูดผู้ชมให้ติดตามเนื้อหาภายในเว็บไซต์ มักจะใส่ภาพกราฟิกและสร้างความประทับใจส่วนใหญ่จะประกอบด้วยพวกโลโก้อะไรต่างๆนะครับส่วนที่2ก็คือเพรสบอดี้ e หรือส่วนของเนื้อหาซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตอนกลางของหน้าใช้แสดงข้อมูลเนื้อหาของเว็บไซต์ซึ่งประกอบด้วยข้อความตารางข้อมูลอะไรต่างๆนะครับต่อไปส่วนที่3เป็นส่วน ของท้ายของหน้าหรือเพจฟุตเตอร์ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดของหน้าเว็บจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับมักวางระบบนำทางที่เป็นลิงก์ข้อความ,มง่ายๆและอาจแสดงข้อมูลทุนเติมเกี่ยวกับเนื้อหาภายในเว็บไซต์เช่นชื่อเจ้าของเว็บข้อความแสดงลิขสิทธิ์วิธีการติดตั้งหรือ เออ,เอ,อขอไปครับยุธีการติดต่อกับผู้ดูแลเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับเออโดยปกติส่วนหัวและส่วนท้ายมักจะแสดงเหมือนกันในทุกๆหน้าของเว็บเพจครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเริ่มแรกครับคลิกที่ไฟล์นิวะนะครับหรือจะกด c อนโทรล n ก็ได้นะครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ความถนัด เลือกที่ blank page, page เปเ็นเลือกเป็น html นะครับส่วน layout เลือกเป็น n u n e ส่วน h t ท e เลือกเป็น html 5นะครับแล้วกด create ทีนี้การสร้างเว็บเพจนะครับต้องประกอบด้วยตารางตารางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากนะครับเพื่อจะได้ไว้จัด ข้อความและข้อมูลต่างๆอะไรแล้วแต่ครับภายในเว็บไซต์นะครับเพราะจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยอต่อไปเราจะเริ่มสร้างตารางกันนะครับไปที่ insert table Low ผม row ผมจะปรับเป็น3นะครับส่วนคอลัมน์ผมจะปรับเป็น3ขนาดของตารางก็จะประมาณ900พิกเซลซึ่งส,ส่วนใหญ่แล้วก็จะปรับประมาณนี้กัน ส่วนอันนี้ผมจะขอปรับเป็น0น,นะครับไปบกดคล OK ิกโอเคชิบแล้วก็จะตารางมาแล้วทีนี้เราจะปรับตารางให้มันอยู่ตรงกลางของเว็บก่อนนะครับซึ่งก็ปรับที่พ่าทตีกด้านล่างนี่ครับโดยคลิกที่ตารางก่อนปรับตรงนี้ซึ่งอ,อ่านอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจะกดคอน เคาน์เตอร์หรืออะไรสักอย่างอะคอนเซนเตอร์ Center, อ่ะ Center, เซนเตอร์แปลว่าตรงกลางนะครับกดเข้าไปนี่เราจะได้ตรงกลางแหละนีเด็เราจะขยายตารางโดยการคลิกที่ตารางนะครับขยายปุ๊บอ่ะอเดี๋ยวกูดนะครับขยายซึ่งที่ผมบอกไปว่าตารางจะมีสามส่วนซึ่งก็จะมีส่วนบน เออขอไปครับส่วนหัวของหน้าเว็บนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อหาแล้วก็ส่วนท้ายนะครับซึ่งอันบนนี้ผมจะทําเป็นส่วนหน้านะครับด้วยการประสานเซลลกับคุมดาจิตรางแล้วก็ประสานเซลลอ่ะก็จะได้อย่างนี้ครับได้แล้วครับเนี่ยตัวที่สองก็เป็นส่วนเนื้อหานะครับอืมก็จะการคุมประสานเซลล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราษาเซลลข้างล่างซึ่งเป็นส่วนของท้ายของหน้านะครับเอ่อเอา,เอาอไปครับสาเซลลตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะขยายสักหน่อยนะครับอ่าจะได้ยี้ทีน,นี้อันนี้ผมจะเลื่อนไว้เป็นไว้สําหรับการทําปุ่มนะครับไว้กดไปหน้าสัดไปถัดไปได้นะครับครับ ส่วนเว็บเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทําเกี่ยวกับอาเซียนในก่อนอื่นเรามาเซฟกันก่อนนะครับกดไปที่ไฟล์เซฟแอสที่ผมจะเซฟไปที่ไดรซีนะครับเซฟไปที่เวฟตั้งตั้งชื่อว่า i n d e x ็ html นะครับได้ทำการเซฟเสร็จแล้วนะครับเราจะไปใส่รูปภาพกันก่อนคลิกขวานะครับเลือกอาอ,อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปที่เมนู insert นะครับที่ image เนี่ยเราก็จะเลือกรูปภาพนะ ซึ่งผมก็ไปหามาแล้วนะครับซึ่องอยู่ในเซตัวนี้จะเป็นส่วนของแบนเนอร์นะครับนะโอเคไปทีนี้เอาจัดตารางให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่เราก็จะได้แบนเนอร์มาแล้วทีนี้ก็ทำการเซฟครับแล้วอ่าตัวนี้จะเป็นส่วนของปุ่มหรือเมนูนะครับซึ่งก็จะด้วยไปเลือกที่อ่า insert น,น,นะครับ table อ่าอ่าขออภัยครับอ่าเป็น Layout นะครับ s p y m e มนู a r นะครับกดไป อันนี้จะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกแบบที่2องอทีนี้เราก็ทําการขยับมันเดี๋ยวแปบ๊บหน,งนะแบบหนึงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เราจะทำการขยับมัน oh. left ทางซ้าย top าขยับมันอยู่ทางซ้าย นี่เดี๋ยวทำตาขยายมันก่อนซึ่งก็ไปดูตรงที่ css style นะครับตรงนนี่ก่อนอ่าก็ไปตรงไหนอันไหนตรงไหนก็ได้นี้จะไปขยายมันอ่านี้เราขยายดูนะครับสักอ่าห้าร้อยพิกเซลอ่าลองดูว่นานผ่าน ทำไมเป็นเดี๋ยวรนะขอไฟครับเดี๋ยว,ยวมีปัญหาเล็กน้อยครับแป๊บหนึ่งครับอืมก็จะประมาณนี้น,นะครับอ่าทีนี้อันล่างก็จะเป็นส่วนอะเป็นอ่าส่วนท้ายของหน้าเพจนะครับซึ่งเราจะทําการอ่าใส่ชื่อผู้จัดจาทาลงไปนะครับเริ่มจากให้มีอยู่ตรงกลางของตารางก่อนนะครับเยี่ยม โ oh. อ้อึอึึอมื่อก,กี้ะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเฮไไ้อะไรอึอึอึึอออ จะประมาณนี้แหละครับโดยของเว็บเพจก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็มีแบรนเนอร์แล้วก็เมนูอะไรประมาณนี้แล้วก็ก็ชื่อผู้จัดทําตัวนี้ก็จะเป็นแล้วแต่นะครับมันเป็นแค่กับไว้โปรโมทเว็บนะครับเ,เดี๋ยวเราจะตัดไปในช่วงที่ในช่วงที่ทําเสร็จแล้วนะครับอา่านะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับนี่ก็จะเป็นส่วนของแบรนด์น่หรือส่วนส่วนหัวของหน้าเว็บเพจนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนเมนูส่วนต้นที่เป็นคือส่วนตรงกลางก็คือส่วนของเนื้อหานะครับแต่นี่มันเป็นรูปภาพนะครับส่วนล่างสุดก็คือเป็นส่วนท้ายสุดของเพจนะครับก็ซึ่งจะเป็นชื่อของผู้จัดทํานะครับ เดี๋ยวเราจะลองพรีวิวดูก่อนนะครับทำการกดที่รูปโลกก็คือพรีวิวอินโครมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเมนูนี้ก็เราก็สามารถกดได้นะครับนะครับหรือถ้าใครสนใจอยากจะทําปุ่มนะครับปุ่มลิงก์นะครับที่สวยกว่านี้เดี๋ยวผมจะให้ ลิง์ไว้ข้างล่างนะครับเผื่อใครสนใจครับสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ